ทุกคนตอนนี้ได้รับเงินเข้ามาแล้วนะครับผม100 บาทนะครับถอนได้จริงแน่นอนนะครับผมนี่ก็จะเป็นหลักฐานการถอนเงินเองนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับ BNXT Money นะครับคลิปวันนี้นะทุกคนผมก็จะมาสอนกดรับเงินฟรีเข้า True Money Wallet นะครับผมภายใน 5 วินั่นเองนะครับแอปตัวนี้นะครับเป็นแอปแจกเงินฟรีนี่นะครับผมเพียงแค่เรากดสะสมเหรียญแบบนี้นะครับ นี่นะครับเหรียญมันจะรวมเป็นเงินให้กับเราอยู่ที่ด้านบนนะครับแล้วเราก็สามารถถอนได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็วิธีการหาเหรียญมีเยอะแยะมากมายนะครับดูในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะสอนแบบละเอียดนะครับแล้วการถอนเงินขั้นต่ำเพียงแค่10 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูเลยนะครับผมนี่นะครับเรามารอดูเงินเข้ากันนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ได้รับเงินเข้ามาแล้วนะครับผม100 บาทนะครับถอนได้จริงแน่นอนนะครับผมนี่ก็จะเป็นหลักฐานการถอนเงินเองนะครับใครที่ยังไม่เคยทำนะครับลิงก์ด้านล่างนะครับรีบไปดาวน์โหลดแล้วก็มาทำตามได้เลยนะครับทุกคน
แล้วสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับทุกคนกดเข้ามาที่คำอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับผมแอปแจกเงินฟรีโหลดได้เลยนะครับอย่าลืมใส่รหัสคำเชิญตามนี้นะครับแล้วก็กดลิงก์สีฟ้าเพื่อเข้าดาวน์โหลดได้เลยนะครับมันจะพาเรานะครับผมเข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store นะครับนี่นะครับกดโหลดได้เลยนะนี่นะครับผมหลังจากที่เรากดโหลดและกดเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็จะมาที่หน้านี้นะครับผมเขาก็จะให้เรากดอนุญาตนะครับเราก็กดอนุญาตไปนะและเขาก็จะแจกนี่นะครับผมเงินให้เราฟรีนะครับ225 บาทนะครับผมก็กดเปิดเพื่อรับไปเลยนะครับ มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับผมสำหรับหน้านี้นะครับทุกคนก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับถ้าเราเชิญเพื่อนนะครับผมเราจะได้รับเงินนะครับผมจำนวนอยู่ที่300 บาทนะครับอันนี้เราก็สามารถกดเร่งได้ที่ตรงนี้นะครับผมถ้าตรงนี้นะครับทุกคนมาครบ300ตรงนี้นะครับผมเราก็จะได้รับเงินไปนั่นเองนะครับผมก็สามารถถอนได้นะครับสำหรับตรงนี้นะ แล้วถัดไปนะครับผมก็มาล็อกอินเข้าสู่ระบบกันก่อนนะครับผมเราจะได้รับเหรียญเพิ่มนะครับทุกคนมากดที่ตรงนี้นะครับผมนี่นะ แล้วเราก็ล็อกอินไปเลยนะครับผมก็จะล็อกอินทาง Google นั่นเองนะครับนี่ครับทุกคนหลังจากที่เราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้รับเหรียญมานะครับผมก็สามารถกดรับได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็มากดที่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะเป็นรูปดินสอนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเรานะครับผมก็ใส่รหัสคำเชิญไปตามนี้ได้เลยนะครับก็จะได้รับเหรียญมานั่นเองนะครับผมนี่นะ YACDQM นะครับเราจะได้มา 1,500 เหรียญนะครับเหรียญนี้นะครับผมสามารถถอนเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับทุกคน เสร็จแล้วนะครับผมมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็จะสังเกตเห็นนะครับเราสามารถมาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับผมที่ตรงนี้นะครับผม setting นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็มาเลือกนี่นะครับผมก็จะเป็นภาษานะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการหาเหรียญแบบง่ายๆทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อเอาเหรียญไปถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับวิธีการหาเหรียญนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะกดรับเหรียญตรงนี้นะครับผมนี่นะครับมันมีให้ตลอดทั้งวันนะครับเราสามารถกดรับแบบนี้ได้เลยนะ แล้วนะครับผมก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินรับเงินประจำวันนะครับ หรือว่าภารกิจหรือว่าชิงวงล้อนะครับ สามารถเข้าไปดูแต่ละอันได้เลยนะครับ ภารกิจประจำวันก็คือสามารถทำได้ทุกวันนะครับ เพียงแค่เรานะครับผมทำการดาวน์โหลดแล้วก็เล่นแอปของเขานะครับผมก็จะเป็นการดาวน์โหลดเล่นแอปต่างๆนะครับ เราจะได้อยู่ที่ 10 บาททุกวันเลยนะครับ ทุกคนอันนี้ทำได้ทุกวันนะครับ แล้วก็จะมีนะครับผมหมุนวงล้อรับเหรียญฟรีนะครับ ตรงนี้ก็สามารถมาทำได้นะครับ ที่สำคัญนะครับผมสำหรับรางวัลใหญ่ตรงนี้นะครับ เพียงแค่เราคลิกเพื่อเร่งตรงนี้นะครับ ถ้าจำนวนตรงนี้นะครับผมมันครบ 300 พอดีนะครับ เราก็จะสามารถถอนออกได้นะครับ แล้วก็นะครับผมถ้าเราอยากมีสิทธิ์คลิกเพื่อเร่งแบบนี้นะครับ เราต้องนะครับผมทำภารกิจเชิญเพื่อนนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับผมตรงนี้นะครับทำภารกิจดาวน์โหลดแอปนั่นเองนะครับสำหรับการดาวน์โหลดแอปนะครับผมมี 2 แอปนะครับ เราจะได้เร่งอยู่ที่ 2 ทีนะครับ กดรับแบบนี้นะทุกคน มันจะพาเราเข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store นะครับ แล้วก็ทำตามภารกิจที่มันบอกนะ การดาวน์โหลดแอปเดี๋ยวผมบอกแบบละเอียดเลยนะครับผมเพราะต้องทำนั่นเองนะครับ มันได้เหรียญโคตรเยอะนะ และอีกสำคัญนะครับผม การใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับ เราจะได้มาอยู่ที่ 1,500 เหรียญผมได้บอกไปแล้วนะครับ ต้องใส่นะครับทุกคนไม่งั้นนะครับ ทุกคนก็จะไม่ได้ 1,500 เหรียญเลยนะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับ จะเป็นการดูวิดีโอหน้าที่ 2 นะครับสำหรับการดูวิดีโอตรงนี้นะครับ ทุกคนมันจะเหมือน YouTube เลยนะครับ แต่ว่าเราสามารถรับเหรียญได้เช่นกันนะครับ กดดูวิดีโอตรงนี้นะครับ เห็นไหมทุกคน ถ้าเราดูนะครับผมแต่ละกี่นาทีนะครับ มันจะบอกอยู่นะครับว่าเราจะได้กี่เหรียญนะครับ ที่สำคัญนะครับ เรานะครับผมสามารถกดรับเหรียญตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ถ้าวงกลมมันเต็มประมาณนี้นะครับ แอปเหมือน YouTube ทั่วไปนะครับ แต่ว่าสามารถถอนเงินได้นะครับ แล้วสำหรับการถอนเงินนะครับ ผมเราต้องทำภารกิจก่อนนะครับผมก็คือการดาวน์โหลดแอปอย่างน้อย 1 แอปนะครับถึงเขาจะเปิดการถอนเงินให้กับเรานั่นเองนะครับทุกคนก็คือนะครับผมเราต้องมาดาวน์โหลดแอปนะครับเดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปนะครับเราต้องเลือกแอปนะครับผมที่เราไม่เคยดาวน์โหลดในเครื่องของเรามาก่อนเลยนะครับเลือกดูได้เลยนะครับผมมีหลายแอปนะครับอย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่างเป็นแอปตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับก็ดูนะครับผมว่าเขาให้เราทำอะไรนะครับนี่นะครับผมรับและเปิดแอปนะครับผมก็คือกดตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดแอปที่ Play Store นะครับเราก็จะได้อยู่ที่ 21,000 เหรียญแล้วนะครับแล้วก็ใช้แอปสัก 2-3 นาทีในวันถัดไปนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับเปิดแอปของเขาค้างไว้นะครับผมสัก 2-3 นาทีนะครับผมเล่นแอปของเขาประมาณนี้นะครับผมเราจะได้อีก 10,000 เหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับผมกดรับแบบนี้นะครับทุกคนมันจะพาเราเข้าไปดาวน์โหลดนะครับผมที่ Google Play Store นะครับกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำตามภารกิจที่เมื่อกี้บอกได้เลยนะครับกดดาวน์โหลดแล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมเล่นแอปของเขาอีก 2-3 นาทีนะครับ แค่นี้เองนะครับทุกคนสำหรับการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปนะครับโหลดได้ทุกแอปเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีนะครับผมการถอนเงินตรงนี้นะครับผมได้บอกไปแล้วนะครับเราก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับผมสำหรับการถอนนะก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ติดปัญหาอะไรนะครับผมสามารถสอบถามผมได้เลยนะครับอันสุดท้ายนะครับผมจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับผมบอกไปแล้วนะครับเชิญเพื่อนนะครับผมเราก็จะได้รับเป็นส่วนแบ่งรายได้มาด้วยนั่นเองนะครับผมสามารถดูได้เลยนะครับแอปนี้สามารถถอนได้จริงทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับใครที่ไม่เคยทำนะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับดูคลิปนี้จบแล้วก็รีบทำตามผมได้เลยนะ